อยากฟังเสียงดังๆจากชาวศรีสะเกษสักครั้งครับ ขอเสียงนะ สุดยอดครับถึงเราจะคนจะน้อยแต่เราก็เสียงดัง แล้วเมื่อไหร่ตัง10,000จะมาหาเราวะเนี่ย
เนี่ย รอเหมือนกันเหรอป๋า
เอาไปยุ่งอะไรกับการเมือง พี่น้องครับ หลายคน มีครอบครัว หลายคนที่ยังไม่มีครอบครัว อะไรนะ ไม่อย่างน้อใครขี้เกียจบัด เอ้า มีใครขี้เกียจมา
โอ้โห
วัยรุ่น 90
ของรางวัลสุดคลาสสิกครับผม
โอ
วัยรุ่น90 ในจังจักใครขี้เกียจนะ
้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้าเกิดช้ากว่ายุค 90 ไม่มีสิทธิ์ได้กินนะครับรุ่นนี้
สมัยเป็นเด็กน้อยนั่น หาเก็บกระดูก หาเก็บกระดูกหาเก็บขวดไปแลกไข่ขี้เกียจ
ผมได้เก็บ
อัน
แต่ขวด
เขาขาหมูขางัวไปหาเก็บกระดูกไปแลก
โอ้โหเก็บกระดูกแล้วเข้ามาทำไข่ขี้เกียจใช่ไหมครับป๋า
แม่นบ่ละปา
โมแมน ไปแลกไข่ขี้เกียจ ใส่เปล่าไว้
ป๋า มือแรง10 เมตรเด้อ
เออ อ้าวแบ่งกันไปได้พูละ10 เม็ดอยู่หรอก
ครับ
ได้เป็นพุงเลยบ่ป๋า
เบาตัวเบาตัว
พอดีแล้วเบาหวานขึ้นตากันพอดี
ฮะ
ไม่
<laughs> ไม่มีเหรอ
มีใครเป็นเบาหวาน
เบาหวานขึ้นตาไม่เป็นไรอย่าขึ้นยาย
นะ ขึ้นยายแล้วมันเป็นยังไงครับป๋า
ฮะ
ขึ้นยายแล้วมันเป็นยังไง
ยายจะหนัก
นึกว่ายายจะไอ้นั่น
อะไร
หนักนั่นแหละ
อ่ะ หลายๆคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะครับดูให้ดีนะครับ อย่าให้เหมือนกับบทเพลงนี้ รักทรหดครับ นานๆก็ลืมได้เหมือนกันเนาะ พี่น้องครับ มันไม่ได้ลงเนื้อดอกลงซีนนี่แหละ อัน หลังจากรักทรหดมาแล้วไปอยู่น้ำกันบัดนี้ อยู่น้ำกันบัดนี้กับบ่ค่อยมีเงินเนี่ย
ยังไงต่อปะ
ซื้อนั่นซื้อนี่กะผ่อนเขาอีอ่อนแน่เฟิร์สช่อยแน่
<laughs>
อีซีบายแน่บัดนี้ ราชาเงินผ่อนครับ ดวงใจจนทนความลำบากมาร้องความทุกข์อยากได้โปรดจงเห็นใจอย่าให้สินค้าแพงอย่าให้แรงงานถูกอย่าให้ใครมาผูกตลาดค้าของไทยอย่าให้ใครมาแย่งคนแรงไปต่างเมืองไป ทำความรุ่งเรืองมันน่าอายน่าอายประเทศประไทยไม่ใช่ตะวันออกกลางเห็นเพื่อนไทยเดินทางและใจหายใจหายถึงท่านจะกลายเป็นราชาดาวดอกท่านก็ไม่เสียใจหรอกก็อุดหนุนคนไทยแต่ขอให้คิดคำหนึ่งถึงหัวอกคนจนอย่าปล่อยให้เขาสับสนจนหมดหนทางไปอย่าปล่อยให้เขาวกวนไปทนคุกตารางหมดสิ้นหนทางจะเดินหนทางใดอันเมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนเอ๋ยเราชักชวนต้องช่วยกันมุ่งมั่นทำอาราธนาคุณหลวงมาคุณคุ้มครองพี่น้องชาวศรีสะเกษครับ
ขอบคุณผู้นำทีมงานของพวกเราด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้มาสนุกกันต่อกับพวกเรา B4 นะคะในรอบบรรยากาศ เข้าสู่โหมดปกตินะคะ พาพี่น้องชาวศรีสะเกษเที่ยว ทางนี้เป็นอีสานใต้ใช่ไหมคะทางนี้อ๋อ
ใช่แล้ว
ไหนๆก็มาเยือนเจ้าถิ่นแล้วนะคะ
จัดเพลงทางอีสานใต้สักบทเพลงแล้วกันครับ
ค่ะ อันไหนขอดูมือหนุ่มๆสาวๆศรีสะเกษสูงๆได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซ่าถึงใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานใต้
เฮึบเฮึบ เนียงสลันบองบองกับสลันเนียง หลังจากเนียงเขากับบองบองกับพาเนียงไปเนียง
แต่ให้เนียงฟังเนี่ย
โอ้พี่รักน้องน้องก็รักพี่หลังจากนั้นเราก็พี่รักน้องเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
เฮ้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  ไอที่จ้าเมื่อกี้สรุปเข้าใจไหม
ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซ่าจากใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานใต้ ขอบคุณผู้บ่าวผู้สาวเบิร์สู่ผู้สู่คนน้ำละกันนะคะ ตอนเราสมาชิกใหม่เพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ไปกันต่อในช่วงนี้ค่ะ ผมยังว่างอยู่ค่ะแต่โมหูเพื่อนให้เขาได้บ่
เอามาศรีสะเกษแล้วขอเสียงสาวแหล่ศรีสะเกษนะครับ ฟอนพี่น้องฟอนเฮ้ฮึ เสือไล่ทหารพาหมูฟอนหมดนะ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวานได้พบน้องคืนนั้น สุดสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากข้างน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปลานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอยากจน คนบ่มี ไอ้สิหาเงินทองมาขอแต่งดองแพงไอ้พร้อมสิไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอโลดจงรอวันนั้น วันวิวา
ยังทาคือเก่าอยู่เด้อ
ห์ ฝั่งโน้นว่าไงจ๊ะฮึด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 เจ้าเออ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุดสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป่งสีไอ้ขอฝากข้างน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปลานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอยากจน คนบ่ มี ไอ้สิหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงไอ้พร้อมสิไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอโปรดจงรอวันนั้น วันวิวาห์โซโล่
ประตูยังเปิดให้เขาเรื่อยๆแล้วกันนะคะจับจองซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ จับจองพื้นที่ว่างก็ได้เลยนะฮะ ขออนุญาตวอนวัยรุ่นสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ อีกสักผลงานเพลงที่ร้องได้แต่แปลไม่ออกนะคะ เกิดโมเชียมานึงอยากรอมันทาป่าบางอย่างนามันเคยกันเรื่องเหมือนจะตุกกีทาอ้อยชื่อตามเกินปล่อยมีนกำเนิดนักก็จะรัวสีวัยรุ่นรอสไรสมัยสรับไงเมียนมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่คดีเวียบเมียนต้องจูเวียบเมียนต้องเจียปับตัวเรนคดีดอนเวเลียน้องทาสไลโกนครั้งอยู่มันเคยจีทาเมโตเพอสราตามสลาข้างเพราหยบจรูปนาแสรกรูแสรกเอาเด็กต้องกระปองกาวโคยมาเนือโคยมาเนืออันใหญ่ต้องเนะแจกคือสักนิดผงยาเสพติดนะก้อมคือทาเจียกฎหมายตามจำเมียนโทษใดคเนียระวังออยเจียต้องใส่ต้องเพราะสมวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ชอบดมกาวออยลึงโตจอโมลีกีฬาหรือพัฒนากระนองซอยังเมียนความซอต้องเพราะต้องใส่ มาเยือนเจ้าถิ่นเขาแล้วรู้สึกเขินๆนะ
ไม่ต้องเขิน พี่น้องเราฟังรู้เรื่อง
หนูนี่ร้องรู้เรื่องไหมเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
สไลโกนคลังอยู่มันเคยจีทาเวโตเพอสลาตามสลาข้างเพราหยบจรูปนาแสรกรูแสรกเอาหยบต้องกระปองกาวโคยมาเนือโคยมาเนียอันใหญ่ต้องเนะแจกคือสักนิดผงยาเสพติดนะก้อมคือทาเจียกฎหมายตามจับเมียนโทษเด็กเนียระวังออยเจียต้องใส่ต้องเพราะสมวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ชอบดมกาวออยลึงโตจอโมลีกีฬาหรือพัฒนากระนองสระดังเมียนความซอต้องเพราะต้องใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่น้องฟังรู้เรื่องหรือเปล่า แต่รู้แต่ว่าโซ สาวส่งลายนี่ดิ้นมันกว่าเพื่อนตั้งแต่แรกๆเลย
โอ้โห สุดยอดนะคะ ขอบคุณพี่น้องวัยรุ่นศรีสะเกษทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ยาวไปยาวไป เฮ้เฮ้
เฮ้ยเชอะ
เต้นก่อนได้เปรียบนะคะ
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจผมเองและยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll เอ้าเคยเล่นแต่ rock and roll เทคหนึ่งเทคโนก็ยกมันแท้หนอหรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard rock นะหนอถ้าดันเลิกฟังแล้วเพลินๆกระตุ้นอารมณ์อ่ะฮิปฮอปกับป๊อป R&B โยฮิปฮอปป๊อป R&B ออกฟังดูดีทำไมไม่ขอน้องนางก็งามละออน้องนางละก็งามละออทำไมกันหนอมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดีกะจังว่าพอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ก็เศร้าไว้สากรลำบ่เป็นกับมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนได้เดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหักทางออกมาหาวอนแม่กันดาอย่าขอหมอลำพอผมขำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขารอกบางขารอกบาง เอาไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังกลอนลำสนอ ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยหมอลำมา ก็จังว่าพอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ก็เศร้าไว้สาก่อนลำบ่เป็นกับมันสิเดือดร้อนเดี๋ยวเดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหากทางออกมาวันแม่กันดาอย่าขอมาลำพอผมขำมาขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขารอกบาง ขารอกบางโอ้ เป็นอย่างก็สั่งมาขอหมอลำหมอลำละคลำจังไดแต่ปะก็ยังบ่เข้าใจแล้วใครสิลำได้บ่เนี่ยเพลงละก็เพลงลับกัดดีเพลงเป่ากับเพลงแปมกัมมีจังสี่ละเป็นอย่างบ่ขอหน้าตาก็คืองำละออเป็นอย่างคือขอหมอลำกันด้วยห่วยโยบ้า เอาไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังกลอนลำสนอ ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาป้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยหมอลำพี่น้องกะจังว่าพอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ก็เศร้าไว้สาก่อนลำบ่เป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนได้เดือดร้อนเดือดร้อนอย่างน้องหากทางออกมาวันแม่กันได้อย่าขอหมอลำพอผมคำเมื่อขอจงอภัยพื้นร้องต่อไปคงตายแน่แล้วสิขอลาเจ้าไปก่อนเด้อ คอยขอ ลาจร ไปกันเด้อ ป้าพี่น้องผู้ใดสิไปขึ้นรถไฟฟรีน้ำผู้ขา
เห็นล่างรถไฟใกล้ๆอยู่ไหนนี่
ไปขึ้นมองนี้บ่ได้
มาบอก
ต้องยับไปขึ้นอีกจักหน่อย
เอาสิ
เจ้าเอ้า
ต้องให้พี่น้องศรีสะเกษพาไปแล้วล่ะ
แมนครับผมหาไก่เด้อหาไก่ตอนนี้ เฮ้เจ้าเอ้า เอาอันนี้เอาอย่างเอาบอกขลูกภายนอกคือมาเสยเทละนางบางอำเทละน้องเทละนางละมีฟันแล้วไปมีละไปละมีฟันแล้วไปเอาไหมคนหล่อจังอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดปาดโตปาดคือเป็นตาอ่อนซ้อนสมัยนี้ก็ตั้งแต่ละอ่อนโย่เห็นแต่ในสกอดมเบิกก่อนเห็นแต่ในสกอดมเบิกก่อนเดี๋ยวนี้เอางอนมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเลยจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกกับพี่ไปประจำเด้อไปน้ำอภิบอลันนอไปน้ำอภิบอลันน้องสิบ่ได้สมองไอสิพาไปเดียวหักน้องคนเดียวพระเที่ยวเสกะได้ในใจไอ้นั่นแน่นอนนั่นละนะผู้นั้นในนี่นะละนะผู้นั้นในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอยเพิ่นว่านกพิษหน่อยบินความปลายไผ่
จ้า
พี่น้องศรีสะเกษผู้ใดของไงขอเสียงหน่อยแล้ว เอ้เอ้เฮ้เอ้เฮ้ เอาอันนี้เอาอย่างเอาบอกขลุกไผ่นอกคือมาสวยเทละนางมางำเทละน้องเทละน้องมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเป่าผิวขาวๆสูงยาวอัดหลาดปาดโทปาดขึ้นไปตาอ่อนซ้อนจะไปเห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่สิคอดมมาก่อนแต่สิคอดมมาก่อนเดี๋ยวนี้คำก่อนมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่จะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกกับพี่ไปประจำเด้อไปน้ำกับพี่บอละน้องไปน้ำกับพี่บอละน้องสิบ่ได้สมองไอสิพาไปเดียวหักน้องคนเดียวพอเที่ยวใส่กะได้ในใจอายนั่นแน่นอนนั่นลานะผู้นั้นในนี่นะ ละนะผู้นั้นในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยครับ
พี่น้องชาวศรีสะเกษครับ ขอบคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษมากๆนะครับ วันนี้วันแรก งานกาชาด ศรีสะเกษ ขอบคุณ VR Media โดยป่าเป้า แล้วก็บริหารงานโดยเฮียตีเจปุ๊กนะครับ ที่ให้พวกเราบีฟอร์มากันทุกปีขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สหเจ้าหน้าที่อปพล ที่ดูแลความปลอดภัยในการดูคอนเสิร์ต ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ ใครที่เป็นคอเพื่อชีวิตนะครับ พบกับพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ เมื่อกี้ลงไปนั่งกินกับพี่ดอน พี่ดอนบอกว่าตามพี่มนแคนตั้งแต่อยู่ไต้หวันแล้ว ดีมากดีมาก เป็นแฟนคลับที่ดี ฝากไว้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้พงศิษฐ์คัมภีร์กับพวกเราบีฟอร์ วันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราบีฟอร์ครับ มอบหน้าที่แล้วก็เวทีตรงนี้ให้กับศิลปินที่ท่านรอคอย ใครที่ยังไม่เข้ามาอย่าช้าอย่าช้า ขอเสียงดังๆต้อนรับพี่มนต์แคนแก่นคูณครับ